สวัสดีครับวันนี้เรา trongpok Channel จะมาแนะนำสว่านคุ้มตาคุ้มราคาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ Dewalt DCD996 เป็นสว่านไร้สายที่มีความสามารถและประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำงานที่ต้องการความแรงและความทนทานเช่นงานเจาะเหล็กหรือไม้หนัก โดยมีคุณสมบัติและฟังก์ชันที่น่าสนใจดังนี้ 1. มีเทคโนโลยีสั่งควบคุมความเร็วอย่างไร้ข้อจำกัด ทำให้สามารถปรับความเร็วให้เหมาะสมกับงานที่ต้องการได้ 2. มีเครื่องมือเบรกที่ช่วยลดความเร็วของเครื่องได้อย่างรวดเร็ว และมีความปลอดภัยทำให้งานเจาะและขูดเป็นไปอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น 3. มีฟังก์ชันเบรกอัตโนมัติที่ช่วยให้การใช้งานเป็นไปอย่างสะดวกและปลอดภัย โดยเบรกจะทำงานเมื่อเครื่องหยุดทำงาน 4. มีเทคโนโลยีเลดที่ช่วยให้มองเห็นงานได้ชัดเจนในสภาพแสงน้อยหรือมืด 5. มีเครื่องมือกันสั่นที่ช่วยลดการสั่นสะเทือนของเครื่องทำให้การใช้งานเป็นไปอย่างสะดวกและลื่นไหลมากยิ่งขึ้น Dewalt DCD996 เป็นสว่านไร้สายที่มีสเปคที่สูง และมีความสามารถที่หลากหลาย ดังนี้ 1. แรงดันไฟฟ้า 18 โวลต์ 2. ความเร็วไม่มีโหลด 0-450 0-1300 0-2000 รอบต่อนาที 3. ความเร็วของการเจาะไม่มีโหลดเศร้า 0-500 0-1500 0-2250 รอบต่อนาที 4. แรงบิดสูงสุด 95 นิวตันเมตร 5. ความจุของขนาดดอก 13 มิลลิเมตร 6. ระบบควบคุมอัตโนมัติ ช่วยป้องกันการเบียดเสียดเวลาเจาะเข้าสู่วัสดุแข็ง 7. น้ำหนักเครื่อง 1.6 กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการเปลี่ยนแปลงโหมดการทำงานได้หลากหลายเช่นโหมดการเจาะแบบความเร็วสูงโหมดการเจาะแบบความเร็วต่ำโหมดการเจาะแบบชนิด 2 เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานตามความต้องการของงาน สำหรับแบตเตอรี่ Dewalt DCD996 ใช้แบตเตอรี่ LIION 18V ที่มีความจุ 4.0 หรือ 5 0 ซึ่งสามารถใช้งานได้นานขึ้นเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ที่มีความจุน้อยกว่า สรุปได้ว่า Dewalt DCD996 เป็นสว่านไร้สายที่มีคุณสมบัติและฟังก์ชันที่น่าสนใจและมีประสิทธิภาพสูง ออกแบบมาเพื่อให้สามารถทนทานต่อการใช้งานนานๆได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสียหายจากการใช้งานหนักนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัตโนมัติที่ช่วยป้องกันการเบียดเสียดเวลาเจาะเข้าสู่วัสดุแข็งเช่นแร่เหล็ก ดังนั้นสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย โดยไม่เสียหายต่อเครื่องตัวเอง นอกจากนี้ Dewalt DCD996 ยังมีการออกแบบ ให้มีฟังก์ชัน การเปลี่ยนแปลงโหมด การทำงานได้หลากหลายเช่นโหมด การเจาะแบบความเร็วสูงโหมด การเจาะแบบความเร็วต่ำโหมด การเจาะแบบชนิด 2 ซึ่งจะช่วยให้สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามความต้องการของงาน โดยรวมแล้ว Dewalt DCD996 เป็นสว่านไร้สายที่มีความสามารถ และประสิทธิภาพสูงมีฟังก์ชัน การทำงานที่หลากหลาย และมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติที่ทนทาน และสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยต่อผู้ใช้งานด้วย สำหรับคนที่ติดตามวิดีโอนี้ หากคุณกำลังมองหาสว่านไร้สายที่มีคุณภาพและสมราคา Dewalt DCD996 เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับงานที่ต้องการความแรงและความเร็วในการเจาะและสว่าน อีกทั้งยังมีความสามารถหลากหลายให้เลือกใช้งานตามความต้องการของงานอีก ทั้งยังมีแบตเตอรี่คุณภาพสูงที่มีความจุสูง เพื่อให้สามารถใช้งานได้นานขึ้น หวังว่าข้อมูลที่ได้แนะนำไปจะเป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกสว่านไร้สายสำหรับงานของคุณขอบคุณสำหรับการติดตามวิดีโอของเราครับ สำหรับใครอยากได้สว่านตัวนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เข้าไปตามกันได้เลยครับได้ของแท้แน่นอน